แหวกออกมานะ อันนี้อย่างน้อยก็คือ
โคกหนองนาโมเดล
อันนี้อย่างน้อยก็คือ มีน้ำแล้วเนาะแล้วก็พี่ชายเขาก็คือขุดสระเรียบร้อยขุดอันนี้น้ำเขียวสวยมาก พอน้ำตรงนี้เต็มก็จะมาที่บ่อใหญ่ <laughs> ยานินไปไหน
ไปดู ที่
ที่นาที่ลำปลายมาศ
นาที่ลำปลายมาศ
ยานินไปมาแล้วกี่รอบ
สองรอบแล้ว
เป็นไง
ก็ไปดูแต่ไอ้ที่เขาขุดสระขุดอะไรนั่นแหละ
เราอยากทำไมอยาก
ก็ดีอยากไปอีก
ให้อยู่แถวเนี้ย
อยากไปอีกใกล้บ้าน
อ๋อมันไม่ไกลมากมัน
ใกล้ญาติ
ประมาณ70 โลเนาะ เพราะว่าไป
อยู่ทางนี้มันใกล้ญาติ
ประมาณ 60 โลอ่ะ
60 โลจากตรงนี้ไป
จากบ้านไปก็เท่ากับไป กลับเชิงถึงไหม ปราสาท 30
ถ้าเท่ากับไปช่องจอมนั่นแหละ
ประมาณนั้น
สวัสดีด้วยค่ะวันนี้ขแมก็คือจะพาเพื่อนๆนะไปดูที่นาของพี่ชายว่าเหมาะที่จะย้ายฟาร์มจากอังกฤษกลับเมืองไทยไหมแล้วก็เดี๋ยวเราจะแวะกินน้ำเนาะที่พิพิธภัณฑ์ดินดิบนะก็จะอยู่ที่หนองบัวโคกก็จะห่างจากที่นาของพี่ชายก็ประมาณ 7-8 กิโลด้วยกันมาดูด้านในไปด้วยกันค่ะ
ดินดิบหนองบัวโคก
ดินดิบหนองบัวโคก ห่างจากที่เชียว นานไหม
ฮะ
ห่างจากที่เราจะไปดูไกลไหม
ประมาณ เข้าไปอีกประมาณ 7-8 โลอ่ะ
อ๋อ 7-8 โล
นะ เอานมเย็น2 แก้วเอาน้ำอะไร
เอาเหมือนกันชาเย็นไม่มีบ่
เอานม มี
เอาชาเย็นก็ได้
ชาเย็นไหม ชาเย็นหนึ่งนมเย็นสอง
ดินดิบหนองบัวโคกก็จะตกแต่งแบบสไตล์ของธรรมชาติของเก่าที่เขาสะสมเนาะเขาเอามา ให้ทุกคนได้ดูเนาะแล้วก็ออกแนวเป็นพิพิธภัณฑ์นะแม่ก็ไม่แน่ใจว่าของสะสมเหล่านี้เป็นของเจ้าของคนเดียวเลยไหมหรือว่าเป็นของสะสมที่ ในละแวกเขาเอามารวมกันอันนี้ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าใครที่อยู่ในพื้นที่เนาะลองช่วยเม้นแชร์บอกขแมด้วยเช่นกันเพราะว่าขแมเองก็คือเป็น อะไรนะคนนอกพื้นที่แล้วก็บังเอิญผ่านไปเนาะแล้วก็พี่ชายก็คือพาแวะทานเครื่องดื่มแล้วก็ดินดิบหนองบัวโคกก็จะออกแนวเป็นจุดเช็คอินก็ได้เนาะเพราะว่าเวลาที่นักท่องเที่ยวเนาะเดินทางไปเข้ากรุงเทพหรืออะไรงี้ก็จะต้องผ่านตรงนี้แล้วก็สามารถเป็นจุดแวะทานเครื่องดื่มแล้วก็ดูของสะสมไปในตัวอย่างอันเนี้ยก็จะเป็นเกวียนแบบโบราณที่เขาแปลงมาเป็นโต๊ะเนาะแปลงมาเป็นที่นั่งคือของสะสมต่างๆเขาเอามาจัดแสดงเนาะของธรรมชาติเอามาตกแต่งแล้วแบบลงตัวมากๆอันนี้ก็คือจะเป็นดอกอะไรให้เพื่อนๆเดาเนาะน่าจะเป็นดอกยางนานะเขาก็เอามาทำเป็นผ้าม่านเนาะเห็นก่อนมาอยู่
เอานี่ห้องน้ำคันนี้ มันจะแจ้งเนี่ยกระเป๋าตังค์ทุกคน ยางหน้าบ่
อันเนี้ยไอ้นั่นอ่ะเดี๋ยวเบทเลียด้วยก็
ยาง
เป็นดอกไม้อะ
ไหนห้องน้ำ
เพื่อนจะสังเกตเนาะว่าของที่เขาเอามาตกแต่งจะออกแนวแบบธรรมชาติแล้วก็เป็นของเก่าอันนี้ก็คือจะเป็นลูกน้ำเต้าห้อยตรงเตงเนาะแล้วก็สังเกตนะ ถาดเนาะถาดแบบด้านหลังที่เป็นถาดแบบโบราณโบราณแล้วก็อันนี้เลยดอกยางนาที่เขาเอามาทำเป็นผ้าม่านเนาะแล้วก็ของหลากหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นสากกระเบือหรืออะไรอย่างนี้ก็จะเป็นของเก่าหมดเลยแม้กระทั่งมุมห้องน้ำเนาะแล้วก็ทางเข้าห้องน้ำเขาพยายามตกแต่งแบบแนวศิลปะ <laughs> สมัยเก่าเนาะอันนี้แหวกออกมานะก็ นอกจากภายในเนาะก็จะมีตกแต่งที่ด้านนอกด้วยเช่นกันนะมีกระบุงมีฉลอมมีกระสวยที่ห้อยตรงเตงเนาะกระสวยอันนี้ก็คือเขาไว้สำหรับทอผ้าหลายอย่างต้องบอกว่าขแมเองคือเกิดไม่ทันด้วยซ้ำแล้วก็บางอย่างก็ไม่รู้จักนะขอบอกอันนี้เนาะเขาตกแต่งเป็นแนวศิลปะหมดเลยแล้วก็คาดว่าเจ้าของนะ เขาน่าจะจบทางสายศิลป์สายศิลปะอะไรอย่างนี้มาด้วยอันนี้ใครรู้บ้างคืออะไรนะเกิดทันกันไหมอันนี้ก็คือจะเป็น หนังยางเนาะไว้สำหรับเรียกเป็น หนังยางสติ๊กที่เขาไว้ยิงพวกกิ้งก่าเนาะยิงอะไรพวกนี้
ร้อนนะ คือเหมือนจักรยานอืม อืม
จักรยาน เกี่ยวข้าว
กะลา เออโนฮองแอร์รถแจ้งมามือหากก็ได้
โอ้นี่ อันนี้ แพงมาก อ๋อ ว่านหาง บาบาบาร่าอะไรสักอย่าง
วันหา
ทำข้างนอก
ที่ชอบเลย
ตกแต่งเรื่อยๆ โอ้อันนี้พวงกุญแจแบบต่างๆที่เขาสะสมอ่ะยังปะเตียงมันแบบสะสมด้วยแบบเปิดอันเนี้ยเนาะ อันนี้พวกไฟแช็กต่างๆอย่างนี้ ไฟแช็กต่างๆ ไฟแช็กโบราณต่างๆที่เขาสะสม แล้วก็เตารีดโบราณ ทีนี้เตารีดโบราณ เตารีดโบราณ อันนี้
อืม วิเสนียด
<laughs> วีเซเนียด
ไม้ขีดไฟ
ไหนเกิดทันตีดเนาะอย่างนี้
อืม ปี2535
อันนี้ตู้อีกราวจะได้ก็ฝุ่นจับเนาะ เอ้ยอยู่ติดถนนใหญ่เลยอ่ะ
ไปไร่ไปนา
ก็น่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์แต่ว่า เขาเปิดขายไอ้พวกนี้เฉยๆอะ
อืม
น้ำตาลตะโนด เดี๋ยวเราก็ออกไปนู่นสุรินทร์เอ้ย อำเภอเมืองบุรีรัมย์ ไปถ่ายตรงเคาน์เตอร์เนี่ยถามเขา เข้าไปนี่ก็5 กิโล แล้วเราก็ทะลุไปนู่นเลย ถ้าจะไปห้วยแถลงก็นู่นตรงไปอีก40 กิโล
อืม
ไอ้35 โลเพราะว่าอันนี้5 โล นับจากห้วยแถลงมา40
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
สำนักสงฆ์วัดหนอง
หนองจานเกี้ยวแต่โอ้ยนี่ด้านเปียเทเนบนี่
โกยหรือเลี้ยว
เลี้ยว
สโรเกเลียว
พอเลี้ยวแต่พอเลี้ยวรู้ อาคามตะขนอเราปีสระเวียเอามาสระติด ก็อำเภอเมืองเฮ้ยเน่นจะเริ่มเขมร อันนี้เลี้ยวตอนติดมาสระเขมร มีเกิดอำเภอเมืองอำเภอเมืองเขมร
โอ้ย
ไอ้สิริรั้วน่ะ
สีขาวเนี่ยนะ
เออ
ดอเลย
ใช่ อ๋อก็อ้อยซ้ำซะเหลง <laughs> โอ้ลื่น
เอาเกจิลตุ
มัดจำ10,000เมื่อวาน
เมื่อ โลโก้โล
กูก็โจรต่อ
ปะ เก็บเต็กเตทารถยักษ์
ครับ ลูกน้องอ๋อโน่นอ๋อใช่เข้าได้ไหม อ๋อเราต้องเดินแล้วงั้น อ๋อ
นี่ปะเองกระปวงน้ำ
โอ้ อ๋อเดิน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 ต้องกี่เธอการเนาะ
อืม
เดินเอาโอ้ต้นไม้ตายหมดเลยสงสาร
มาถึงนาผืนน้อยแล้ว เขากำลังทำประตูเพราะว่า วัวเข้ามา
เดี๋ยวมันแพ้โอ้ จะทำแบบถนนรอบเลยถนน รอบบริเวณเลยถนนตรงกลางอีก
ทุเรียนตายหมด
ทุเรียนตาย
<chuckles>
ทุเรียนมันไม่ได้น้ำจริงๆ
ทุเรียนจะต้องมีพืชพี่เลี้ยงอยู่ข้างๆมัน
เนี่ยเธอดูมะม่วงพวกนี้นะมีแต่ พันธุ์ทุกสายพันธุ์เลยนะ
นี่นะอ๋อ
ไม่แต่ละพันธุ์แต่ละพันธุ์แบบ พันธุ์อร่อยอร่อย
ใจห้วย
นู่นต
รอยพอดีเนาะ
รงนั้นอ่ะปลูกไอ้ต้นตะยึงต้นขนุนต้นมะขามป้อม ต้นมะกอก
ต้องโยยานินมาปล่อยสักเดือนหนึ่ง
ทำอะไร
นู่น
เอ้ายานินก็ปลูกไปเรื่อยๆ
นี่ ปลูกผักนี่นี่ ผักนี่น้ำมันเริ่มเขียวแล้วยายนิน
นี่
เออ น้ำเขียวแล้ว
น้ำเริ่มเขียวแล้วเพราะเปิดน้ำใส่ เริ่มเขียวแล้ว
ยังไม่ได้เอาขี้วัวอะไรมาโรยเนาะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ตอนแรกเป็นนานั่นหนึ่งสองฝั่ง พอดีมันนามันน้อยเกี่ยวมือเหนื่อยเลย
ที่ดังตึกตราตะผสม
กินโต
แรบอก
ตักไปอย่างนี้นะ
6 ไร่เป็นนิดเดียวเองเนาะอย่างนี้เนาะ แต่ไม่
นี่ที่ไหน
หมายถึงว่ามันไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่อะ
เนี่ยทำเหมือน แล้วเราทำปราสาทอยู่ตรงกลางแล้วอ้อมเหมือนปราสาท พนมเปญ
นี่บอลโยรถมกนี่เลยเมาลอลง คนเรียนซื้อ
เอาวัวมาบอก
ตื้อละออเตอ
เอารถกระบะมา
เอ้าน้ำพร่องเยอะเลยเนี่ย
ตื้อละออเตอ
ค่ะ เอาคนน้ำมานู่นไงเขาปล่อยน้ำโซลาร์เซลล์
โซลาร์เซลล์ นี่อันนี้โอ้ อะไรนะใจอ่ะเขาเรียกอะไรนะ
เก็บไอ้
ไอ้เนี่ย
เพลี้ย
เพี้ย
ให้ ปลามกินดูดิ
ดูมันออกดอกไม่มีลูก
ไอ้ที่เขาเอ้ยไอ้งะช้างอ่ะเป็นไรอ่ะ แมงช้าง
ลูกใหญ่ๆบ่
ฮะ
ลูกใหญ่ๆลูกโตๆบ่
มะม่วงหัวช้าง
ไม่อันนี้ อันนั้นอ่ะเพชรบรรราชนั่นนะมันเพชรบรรราชอันนี้
เดี๋ยวบอกไอ้ธงชัยให้มันมาเกี่ยว
ดอกไม้อะไรนะน้ำดอกไม้เบอร์5อันนี้อะไรนะจักรพรรดิอ่ะลูกแดงๆอ่ะ
<chuckles> อืม
เนี่ยต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยจะเอาไว้สร้าง หญ้ามันมองไม่เห็น สร้างเป็นเพิงพักนะเวลาคนมาก็ได้นั่งใหญ่ๆนี่
โอ้มันก็โยมมาเถอะ
โอ่งขอเขาให้มา
อ๋อ
นี่นะเสาขนาดนี้เลยเสาขนาดนี้เนี่ยเป็นต้นๆเลยนะเอามาตั้ง8 ต้น
แล้วก็ เติมหลังคาแล้วก็ได้เพิงแล้วนะ
ก็นั่นแหละแต่ว่ามันจะต้องซื้อเหล็กใส่กับ
อ๋อได้กี่บ้าตึกตะตรอสเนตึกนี่หมดเอง มาสเมาหรอ
นะ อ๋อใช่ก็ต้องมาหนูบ้าตู้2 วัน แล้วให้เพื่อให้มันชุ่มชื้น แต่ตอนนี้ให้มัน ใส่ในโครงก่อน
โอ้เคย
อาจจะทำห้องน้ำนะให้
เยนินไปเปิดห้องน้ำไป เยนินก็ไปเปิดเลิกห้องน้ำ
เปิดอะไรเขา
โอ้แปลว่าเขาจะทำไม่ วันสองวันนี้เขาก็เสร็จแล้วนะวันเดียว2 วัน
เธอเลิน
แต่ก่อนมันถึงแค่นี้ โครงให้มันเต็ม นี่เห็นไหม
เลินไป
อันนี้ มะพร้าวสีส้มน่ะสีเหลืองอ่ะ
มะพร้าวไอ้
แล้วนี่มะพร้าวกะทิมะพร้าวน้ำหอม
กระออนน่ะ สลัดไอ้โต๊ะกระออน
นี่มันอยู่ริมน้ำนี่เหมือนจะรอด
ยังมาเวดะ
กันอย่างนี้ใบเดิมนู้นเริ่มละออหลังนู้นน่ะ
มาเวดะชนุดกรอยกีอากีคางขางกีเวมุน
นู่นนี่เคยอยู่โค้งตั้งแต่นี่
กีซี่คันเองเตาหลัง
ปีงานที่จะปีงาน
ที่จริงมัน6 ไร่กว่า
6 ไร่ 2 งานด้วยซ้ำ
เออ
เอ้ย6 ไร่ครึ่ง
เออ
6 ไร่ครึ่งตอนนี้เหลือ6 ไร่ 2
นี่ไอ อีกที่หนึ่งเนี่ยเขาชี้ไปตรงเนี้ยตรงไหนอ่ะ
โน่ ไปตรงนั้นเนี่ย 10ไร่อยู่แต่ว่าจะแลกกับแกตรงนี้8
นี่ตรงนี้
ไร่นี่ของแกนี่เห็นไหม
ที่จริงก็เพราะตะเล็กก็ได้ชงายล่ะ
สระ นี่ก็
คันตอนนี้เอง
นั่งสระนั่นเห็นตา
เออพอตะเละเวียมชงายล่ะแม่นะ
บ้านกันได้หรือปีใดไหมนะ
เออ โอ้ยกระไรกี่ละปีไรโอ
หรือเกิดแต่ยังใหญ่หลิงยุ่มเต้นนะ เพราะ
เออ
มันประโยชน์ของเราที่จะใช้มันได้เยอะนี่นะ
อืม
ขอบสระเราอ่ะถึงขอบสระฝั่งเขาแล้วก็ไปนู่นอ่ะ
อืม
ประมาณสัก300 เมตรน่ะใหญ่อยู่นะ
อืม
8 ไร่
เออเอามาบอนติดนะ ตัวขนาด
นี่เดี๋ยวทางออกไปฝั่งนู้น
นี่ ตัวคะแนนอย่ามาบอนติดตัวคะแนน
นี่ไม่ถ้าต้นไม้มันใหญ่มาเมื่อไหร่มันจะร่มรื่น
อืม
มะม่วงอะไรเนี่ยมอ
ที่อีก2-3 ปีก็ได้กินบ้างแล้ว
ไม่แจ้งเนี่ยแต่เราวิเจียบแล้วมันติดแล้วแต่ว่ามันลูกมันเล็กมันจะแค่ 2-3 ลูก
มันทงสบายตอนแบบเมนสบายดำ
กระต๊อบน้อยๆยายนินเป็นลมแล้ว
เป็นลม ลมมาแล้ว
ลมเย็นแล้วมาแล้ว
เป็นลม อธิบายโอยเดี๋ยวเนาะ <laughs> อันนี้อย่างน้อยก็คือ
พวกหนองนาโมเดล
อันนี้อย่างน้อยก็คือ มีน้ำแล้วเนาะแล้วก็พี่ชายเขาก็คือขุดสระเรียบร้อยขุดสระ น้ำเนี้ยยังเป็นสีเหลืองอยู่อันนี้กี่ปีแล้วเชียว
ปีเดียว
ไม่ใช่ตั้งแต่อันนั้นมาทั้งหมดเลยอ่ะกี่ปีแล้ว
เนี่ย1 ปี
แค่นั้นเองเหรอ
ที่แล้ว
อ๋อ เพิ่งจัดการอะไรก็คือเพิ่งขุดสระเพิ่งอะไรก็คือปีเดียวอันนี้น้ำจะยังเป็นสีเหลืองอยู่แต่ว่า
อันนี้ฝั่งนี้เติมน้ำโซลาร์เซลล์มาเริ่มเขียวแล้ว
เวลาเราเติมน้ำน้ำจะเป็นสีเขียวแล้วน้ำก็สวยมากน้ำใสมาก อันนี้เขา เขาเตรียมแพลน อะไรนะ โคกหนองนาเหรอ อันนี้น้ำเขียวสวยมาก พอน้ำตรงนี้เต็มก็จะมาที่บ่อใหญ่ แล้วก็บ่อใหญ่ก็คือจะกลายเป็นน้ำเขียวด้วย เขาก็จะมีใช้แผงโซล่าน้อยๆในการปั๊มน้ำนะคะ อันนี้โอเคมากๆเลย แล้วก็ต้นไม้บางต้นก็ตาย แต่ส่วนใหญ่ก็คือต้นไม้รอดตายหมด แต่ว่ามันจะโตช้านิดหนึ่ง เพราะว่ามันแล้งแล้วก็ มันไม่มีคนดูแลโน่นนี่นั่น อันนี้เขา ทำประตู น่าจะเสร็จแล้ว แล้วก็เขา มาเหมาทำห้องน้ำไปด้วย อันนี้มันเย็นดีนะ เพราะว่ามันมีบ่อน้ำอะเนาะ ถือว่าเย็นอยู่นะ เพราะว่ามีบ่อน้ำนะ แล้วก็มีบ่อน้ำล้อมรอบ แล้วก็ สามารถขับรถได้รอบเลยแบบนี้ ต้น <laughs> ไม้ส่วนใหญ่เขาจะปลูกต้นมะม่วงมันก็เลยรอดหมด มะม่วงมันปลูกง่ายอยู่แล้ว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น นี่โตช้าอยู่ เพราะว่าไม่มีคนรดน้ำให้ แต่ก็โตให้ต้นไผ่นะคะ แล้วก็ที่ แปลงอื่นก็คือมันจะห่างไปจากตรงนี้ประมาณ 300 เมตรอะมีอีก2แปลง แต่ว่าคงไม่ได้เดินไปดูแล้ว ก็คือตรงเนี้ยจะเป็นที่6ไร่เนาะ แล้วก็ถ้าใครอยากมาอยู่ใกล้ก็คือที่ติดกันตรงนี้ 5 ไร่เขาขายอยู่ แล้วก็พืชผักที่สวยมันจะมีตะไคร้ที่ปลูกรอบอันเนี้ย ตะไคร้งามอยู่เนอะ วันนี้รีบหน่อยก็จะไม่ได้เอาตะไคร้กลับ มีตะไคร้งามอยู่ด้วย ถ้ามาหน้าฝนมันก็จะชุ่มฉ่ำกว่านี้ก็จะเขียว ทุ่งนาเขียวขจี อันนี้เขาอะไรนะ พุทราจีนของเขา เห็นเขารดน้ำตะกี้นี่ เขาประกอบร่างห้องน้ำแล้ว ห้องน้ำชักโครกนะคะ แป๊บเดียวเสร็จ อ่ะ ถ่ายให้ดูก่อน แล้วก็ ถ่ายให้ดูอีกทีตอนเสร็จคือแป๊บเดียวจริงๆ นี่ตรงทางเข้าเนาะ ประตูเข้ามาก็คือรถสามารถขับเข้ามาวนได้เลย
วน
รอบเกาะ <laughs> รอบเกาะ
เป็นจะทำเป็นปราสาทนครธม
ตอนนี้เป็นกระต๊อบน้อยไปก่อน นี่
เปียเวอร์โอ้ตังดอกบาท
เจนินเตรียมจะกลับแล้วบ่
บ่ เก็บตังค์
กระต๊อบน้อยๆของเขาก็มีแผงโซล่านะคะ อันนี้เขาไว้ปั๊มน้ำใช้ในสวนน้อยๆสวนน้อยๆเพิ่งมาก็เลยต้นไม้ยังโตได้แค่นี้นะ แล้วดินยังแห้งกรอบ แต่ว่าคือเนาะมันไม่มีคนดูแล แต่ว่าถ้ามีคนดูแลมันก็จะ ต้นไม้มันก็จะโตไว อันเนี้ยคือต้นไม้พยายามมาก <laughs> พยายามในการโต ส่วนใหญ่ก็จะเป็น อะไรนะยายนิน <laughs> ยายนินบอกถ่ายเอาต้นใหญ่ๆหน่อยมันจะได้เหมือนดูรอด เพราะว่าเนาะ ช่วงแรกๆเขาก็จะโตช้า แต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าฝนมานู่นนี่นั่นเขาก็จะโตไวอยู่ แล้วก็ เพิ่งมาทำประตูรั้ว เพราะว่า <laughs> วัวเข้ามาวัวเข้ามา ก็คือพี่ชายเขาก็ให้ ลุงแถวๆนี้ที่ติดกันเนาะช่วยดูแลให้ แล้วก็วัวของลุงก็คือเข้ามา <laughs> ลุงก็หาอะไรมา อะไรนะ มากั้นรั้ว ทีนี้ก็เลยทำประตูไปเลย นี่ต้นไม้ ส่วนใหญ่พี่ชายเขาก็จะลงต้นไม้แบบ ต้นไม้ป่า ต้นไม้หายากไว้ แต่ว่าถ้าของแฟนมาลงก็คือจะเป็นต้นผลไม้ที่แบบกินได้ พืชผักสวนครัวทุกอย่างคือกินได้อะไรประมาณนี้ อันนี้เขาลงไว้แล้วก็รอดูเนาะ ถ้า ได้มาอยู่จริงมันก็จะชุ่มชื้น ต้นไม้ก็คือจะโตไวด้วยเนาะ ตอนนี้ก็คือแห้งแล้งได้แบบนี้ <laughs> ทุ่งนานะคะ อีฉันก็จะดำได้แบบนี้นะคะ ต้นไม้ที่เขาปลูกไว้ก็ หลากหลายเยอะเลยนะ นี่ อันนี้ก็มะม่วง มีต้นขี้เหล็กก็เยอะอยู่ น้ำใสแล้วนะ เขาเปิดน้ำ แล้วก็ ฝั่งนู้นยังเป็นน้ำเหลืองอยู่ <laughs> น้ำเหลือง ฝั่งนี้น้ำใส น้ำเขียวแล้ว นี่ รอดูว่าจะยังไงอะเนาะ มันก็จะมีต้นกล้วยที่ต้นกล้วยอยากโตอยากโต แต่ว่าคือดิน สภาพดินไม่เป็นใจ เพราะว่าดินตรงนี้ก็คือเป็นดินที่ขุดมาจากบ่อตรงนั้น แล้วก็เอามา กลบที่ด้านบนเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นดินที่ซื้อจากข้างนอกมาถมอีกทีหนึ่ง ไม่แน่ใจว่า200คันรถไหม จำไม่ได้ น้องกล้วย <laughs> สงสารน้องกล้วยพยายามโตมาก นี่เลย แต่ตะไคร้อะงาม ตะไคร้รอบๆขอบสระอันนั้นงามของเขา โอ้ ห้องน้ำจะเสร็จแล้วแป๊บเดียวเอง ห้องน้ำเขาก็คือเป็นชักโครกเนาะ แล้วก็น้ำ <laughs> สามารถหิ้วน้ำตรงนี้ได้เลย ชั่วคราวก่อนเนาะ พยายามเก็บบรรยากาศให้พี่ไมเคิลเขาได้ดูเป็นไอเดีย หลักๆเราก็คือต้องการน้ำนั่นแหละ แต่ว่าถ้ามันไม่มีบ่อน้ำจริงๆก็คือเราก็จะขุดกันภายหลัง หรือไม่ก็คือเจาะเป็นน้ำบาดาลขึ้นมาใช้อะเนาะ ภารกิจดูที่ของเราที่ลำปลายมาศ1ชั่วโมงขับรถได้ไหมยายเนน ก็ประมาณเนี้ย1ชั่วโมงขับรถจากบ้านมานี่
โอ้มีบานโอหมกหมก
ยายเนนก็จะเอาไม้ไปทำฟืน เปลือกไม้ ต้นขี้เหล็กก็รอดหมดนะยายเนน
ไหน
นี่ต้นขี้เหล็ก3ต้นของเขา
ตรงนี้มันขึ้นง่ายจะตาย เออห้ามบ้านมาทดลอง
ต้นขี้เหล็ก ยายนินบอกถ่ายอะทมๆแบบนี้ ถ่ายต้นใหญ่ๆน้อยยายนินบอก
อันนี้ต้นที่เราจะ ไปให้เมียมัน
สะเดา สะเดามาเลก็มี
สะเดา มาเลยดิ
พยายามเลาะอ่ะมันไม่ยืดต้นไม่ยืด โอ้ยอ
อู้ขี้เหล็กตั้งหลายต้น
ดต้นขี้เหล็กนะดู ยังงามอยู่เด้อนะ
ไหนก็ไปบ้านนะ
นี่
มันเบื่อแล้ว
ถ้าจะเอาไปก็คือต้องต้ม แต่อยู่นู่นมันมีหมดนะ4ต้นอันนี้ต้นขี้เหล็กอีกเนาะ
น่าจะหักออกให้มันขึ้นแตกใหม่
ให้มันแตก
เราไปอยู่รถเรา
อันนี้ดำสะเดาไม่ใช่หรอ
นู่น
อ๋อฝั่งนี้ตายหมด ไม่ใช่ลงทุเรียนฝั่งนี้บ่
ไหน
แถวเนี้ย
ไม่รู้ เรามาไม่เห็น ต้องใจตัวตรามากินก่อนอ่ะ
โอ้กีทาสีลื่นเลย มันยังเป็นสีขาวอยู่เลย ประตูรั้วเป็นสีดำเรียบร้อย
วัวมันจะได้ไม่กระโดดได้ นั้นโอ้วัว
มันไปเข้าได้วิก็กระโดดออกไม่ได้นะ
ไม่ตอนนั้นมันต่ำไปอันนี้ มันโอเคแล้ว สีดำเงา อ๋อเราก็ฉาบไปสุดเลยใช่ไหมฉาบเหล็ก ใช่ครับ
ที่นี่ปลูกป่าหลังบ้าน
มันไปกินมะละกอมันไปจาก สวนใหญ่ละเอียดนะ
2 ไร่กว่ามั้งนี่เนาะเกือบ 3ไร่
เออก็ว่าให้มืออะไรเนาะ เราจะเราจะกีเนาะ
อันนี้สวยถ้าเราจะทำเนี่ยเรา
รู้พอเธอหรอ
ไล่มันอะ ไล่ให้มัน ไล่ให้นามัน โยพลือใจเนี้ย
เออ
ให้มันอย่าขั้นเยอะไอ้ข้างบนน่ะตรงเนี้ยสวยน้ำก็เยอะ
อืม อืม
แต่ข้างในก็เขาทำได้ดีมาก เขามีโซลาร์เซลล์เขามีสูบมีอะไรแบบน้ำเต็มคันนาเขา
เออเดี๋ยวลิก็จะร้องมวยในเด็กนี่
ใช่เนี่ยมันมีท่อ
เออ
ตรงนั้นอ่ะแล้วก็ไหลมานี่ แต่เราอ่ะมันมีท่อตรงนั้นเราไม่เคยรู้ตอนนี้แหละมันแนะนำแกไปอุดให้บอกโอ้น้ำมันไม่อยู่เพราะว่าตรงนั้นมีท่อแล้ว คือท้องมันต่ำหน่อยเหมือนท้องช้างอ่ะ
อืม
ข้างบนน่ะมันจะสูงนิดนึงเห็นไหม
อืม
ตรงพื้นที่ตรงนี้น่ะสบายใจเลยไม่มีน้ำท่วม
แล้วน้ำเต็มไหมล่ะ
น้ำเยอะอันนี้เยอะแต่ไม่ท่วม แต่ข้างบนก็คือมันเป็นเนินหน่อยอ่ะ
แค่นกคันที่
ไหน
น่ะตรงยาขึ้น
ไม่ของเรายังไม่สุด
เหรอ
ใช่
นี่ไปเฮ้ยกันนุช
นู่นน่ะ สุดต้นไผ่นั่นน่ะ
ไหนเออ
นู่นน่ะต้นไผ่ของนู้น
อืม
ฮะ
พลือพรม
ใช่ใช่ใช่ นู่นน่ะก็คือฝั่ง
ก็มาทางนี้เราก็กินได้ถ้าสมมติเราอยู่เนาะ เพราะว่ามันถ้าเราไม่ขุดดิน
ถ้ามันงอกมาใน
มัน
มัน
พื้นที่
จะลามที่
ขยับ
เราเออ
เราอะ เวลามตามหมดที่เราอะ
นี่ไอ้นานี่สุดท้ายเนี่ยฝั่งโน้นอ่ะนาใหญ่เนี่ย
นะ
เนี่ยก็สุดนาเนี่ยที่อ่ะ
นี่นะ
ใช่เนี่ยนะโน่นตรงโน้น
อู้อาเวงลัง
ก็บอก700 เมตรอ่ะเกือบกิโลอ่ะ
ที่ตนอบไรเว
อืม
โน่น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 อ่ะ
งลัง ฮะ
โน่นอ่ะก็นาเนี่ยสุดพอดี
นู่นดาวหลับปลือดอนใจ
ใช่ ใช่เนี่ยสุดนี่ก็ทางเนี่ย
เออ อู้เวงลังโนดนู้
แล้วข้างหลังก็เป็นถนนนะ แต่ยังไม่มีในโฉนดนะถนนนะที่เนี่ยเพราะว่าเราบริจาคให้คนข้างในเข้าให้ข้างใน
อืม
กี่สมพลาเดอร์
อ๋อคือส้มพลาวดอร์
อันนี้ก็ยังไม่มีโฉนดเราให้ทางเท่ากับเราทางเราติดทาง3ที่เลย
อืม
เออ
ไม่ติดแต่ฝั่งนู้น
เออ อู้เวงลัง
นี่แหละ ยาวอ่ะโอเคนะ
เธอ เธอแสดงบานละอ๋อมือจะ
ปกติเราจะสัญจรทางโน้นนี่เราไปลัดมาดู
มาดูนา